สามโคกเรดิโอ
จะถามว่าเห็นคุยกันในห้องเรื่องอ้วกปลาวาฬ
ห้องไหนวะ
ห้องเทเลแกรมเรานี่แหละ
คุณหมอ
เห็นคุยอะไรกันไม่รู้อ้วกปลาวาฬอ้วกปลาวาฬคือยุ่งยุ่งอยู่ไงช่วงเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่ได้มายุ่งอยู่แบบคืออะไรอ้วกปลาวาฬที่คุยกันเนี่ย
อ้วกเปล่า
ครับก็คือว่าอ้วกปลาวาฬ
ก็อ้วกคืออ้วกไง
อ้วก
ฮะ
จริง
อ้วกจริงๆหมอ
คือคน
ก็คือเหมือนเราเอา
แต่เป็นของที่สำรอกออกมาเงี้ยเหรอ
สิ่งที่อยู่ เออ
ๆจริง
คือไม่คือจะต้องบอกว่าเดี๋ยวพี่หมีเคนบอกว่าเนี่ยมันคืออะไรทำไมต้องคุยกันอะไรเงี้ยคือประเด็นคือข้าพเจ้าเนี่ยเห็นในข่าวหลายรอบแล้วว่าเนี่ยเอามีชาวบ้านคนนี้ไปเก็บพวกปลาวาฬได้แล้วก็แต่ได้ลงข่าวทุกรอบเลยนะ
อืม
แต่แล้วอ้วกปลาวาฬแท้หรือเปล่าแล้วเราโอ้โหแบบที่สำคัญคือแบบ
แล้วอ้วกปลาวาฬคืออะไรวะ
มีแท้ด้วยเหรอ
ว่า ราคามันพุ่งสุดๆ
เออแล้วเขาบอกว่าราคาแพงมากอะไรเงี้ย
อ้วกเนี่ยนะ
อ่า
ๆเออ
อ่ะคืออะไรครับลุงตุ้ยนั่นแหละ
เราก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไร
อ่ะ จริงๆอ้วกปลาวาฬเนี่ยมันมี เขาเรียกไงมันมีหลายชื่ออ้วกปลาวาฬเนี่ยมันมี
ก็คืออาเจียนปลาวาฬ
มันคือ
ไม่ช่วยอะไรเลย
มันคือรากปลาวาฬ
ต้องพูดว่า
ปกติ
อาเจียนวาฬด้วยไหมเพราะวาฬไม่ใช่ปลาอะ
โอเคจริง
อ่ะมัน
โอเคต่อ
มีทั้งอ้วกอ้วกวาฬขี้วาฬ แต่จริงๆถ้าเรียกกันดีๆก็เรียกอ่ะ
ตกลงมันเป็นอ้วกหรือมันเป็นขี้
มันออกมาได้ทั้งสองทาง
อื
ฮะ
ม
เราเอาอะไรจากมันครับตอนนี้
เราเอาก้อนที่
คืออะไรวะเนี่ย
มันคือก้อนไขมันมันคือ
โอเคโอเค
ก้อนไขมันที่เกิดจาก การหลั่งไขมันกับหรือคอเลสเตอรอลอะมาหุ้มของบางอย่างเอาไว้ เป็นของที่มันไม่สามารถย่อยได้
แต่มันต้องออกมาจากทางเดินอาหารเท่านั้นใช่ไหมที่จะออกมาจาก
ใช่
เดี๋ยวนะ
ทางปากก็ได้หรือทางก้นก็ได้
คือหมายถึงว่าการที่วาฬกินอะไรเข้าไปเนี่ยแล้วไม่ย่อยมันเลยหลั่งไขมันตัวเนี้ยมาห่อหุ้ม
มาห่อเอาไว้ใช่
อืม
และทีเนี้ยมันจะออกจากปากออกจากตูดก็ว่ากันอีกที
โอเค คือมันเป็นฟังก์ชันพิเศษของปลาวาฬ
อืม
ของวาฬหัวทุยเท่านั้นด้วย
ชนิดเดียวด้วย
ชนิดเดียวด้วย
มีไปทำไมอ่ะมันช่วยอะไรอ่ะ
แสดงว่าไม่มีสัตว์อื่นที่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ให้ท้องเสียเหรอ
เอ่อ
งง
พัดสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันก่อนก็คือไอ้ก้อนเนี้ยมันเกิดจากวาฬหัวทุย
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งวาฬหัวทุยเนี่ยครับ
เป็นตัวกินเนื้อปะ
ใช่เป็นวาฬที่กินนะที่ไม่ใช่ปากเป็นแบบซี่กรอง
ป่าไม่เป็นซี่กรองอ่ะซี่กรองคือผู้ที่กินแพลงก์ตอน
ไม่กินแพลงก์ตอน
เออจะเป็น
อ่า
ใช่
พวกกินแพลงก์ตอนมันก็แบบว่าพวกวาฬสีน้ำเงิน
พวกที่เป็นวาฬที่อยู่ในอ่าวไทยอ่ะ
อืม
อันนั้นคือวาฬซี่ที่ใช้ปากแบบซี่กรอง
บลูด้าปะ
บูด้าเป็นซี่กรองนะครับ
ซี่กรองก็คือว่ายผ่านไปกวาดน้ำเข้าไปแล้วก็ดักจับแพลงก์ตอนสัตว์เล็กต่างๆแล้วก็เอาไปย่อย
ก่อนนะ
ก็อยู่ในซี่ฟันเนอะ
ใช่ ใช่แต่นี้เป็นพวกปาก
อ่าฮะ วาฬหัวทุย
วาฬหัวทุยเนี่ยเขาจะกินพวกหมึกยักษ์
เป็นวาฬที่กินปลาหมึก
ก็คือกัดกัดเลย
ก็คือกินกัดเข้าไปทีเนี้ยไอ้หมึกพวกเนี้ยมันมีฟัน
อ่า ครับ
เคยเห็นฟันหมึกไหมครับเวลาเรากินหมึกย่างเนอะมันจะมี
เปลือกแข็ง
จะมี
ปากหมึก
เคยกินปากหมึกไหมปากหมึกที่เขา
ปากหมึก
ไม่เคยกินแต่เคยเห็น
ปากหมึก
เป็นก้อนกลมๆที่แบบว่าเสียบขาย
เป็นก้อนกลมๆที่มีฟันอยู่
ๆอืม
แต่มันจะมีฟันเป็นฟันหมึกเป็นจะงอย
ไม่เคยกิน
เป็นบีก
เป็นฟันเลยใช่ไหม
ทีเนี้ย ไอ้ฟันตรงส่วนเนี้ยมันคม แล้ว
อืม
อ๋อ
มัน ระคายเคืองทางเดินอาหาร
เดี๋ยวบาด
อ่า
เดี๋ยวบาด พวกวาฬหัวทุยพวกเนี้ยมันก็เลยมีกลไกทางธรรมชาติของร่างกาย
อ่า อ่า
อืมอืม
ในการหลั่งพวกคอเลสเตอรอลหรือสาร
เพื่อมันไม่ให้มันบาด
เพื่อไม่ให้มันบาดทางเดินอาหารซึ่งการขจัดก้อนเนี้ยมันย่อยเองไม่ได้
ลำไส้ อ่า
อ่า
มันก็อาจจะต้องสำรอกหรือขี้ออกมา
โอ้โหเหมือน
โอเคก็คือ
อ่า
กินหมึกเข้าไปหมึกโดนย่อยเอาสารอาหารไปหมดแล้วก็จะเหลือซาก
เหลือฟันเนี่ยที่มันย่อยไม่ได้
อ่า ก็จะมีการหลั่งหลังจากน้ำย่อยออกมาไปเคลือบไอ้พวกนี้เพื่อจะได้ไปขี้ออก
เป็นเครื่องเป็นตัวพวกนี้เป็น จะขี้ออกหรือสำรอกออกอีกทีหนึ่ง
อ่า
โอเค
ซึ่งเป็นปกติ
เหมือนแมวอ้วกก้อนขนปะ
ใช่ใช่มาโอ้ก้อนขนนี่มันเป็นกลไกเพื่อกระจัดก้อนขน
ซึ่งเป็นปกติของวาฬหัวทุยที่กินหมึกแบบนี้เข้าไป
ไม่เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งวาฬหัวทุยตัวใดก็ตามที่ทำแบบนี้ก็จะมีแบบนี้ออกมา
ใช่แต่ทีเนี้ยของพวก
โอเค
อ่า
นี้เป็นของหายากเพราะว่าอะไร เพราะเราไม่รู้ว่า
มันจะออกมาตอนไหน
มันจะออกมาตอนไหน แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
คือวานหาบัวทุยก็หายาก
หาทุนก็มีน้อยอยู่แล้วด้วย
มีน้อยอยู่แล้ว
คือวาฬหัวทุยมันไม่สามารถทำเป็นฟาร์มได้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
ให้มัน
แล้ว
กินหมึกกันเข้าไปอะไรเงี้ย
แล้วมันไม่ได้มี pattern ชัดเจนว่ามันจะไปอ้วกไปขี้ตรงไหน
<laughs> ใช่
ไม่เหมือนไข่คือไอเต่าขึ้นมาวางไข่ไม่เหมือนอะไรอย่างนี้
โอเค
ที่เรารู้ว่าเต่าจะขึ้นมาที่หาดไหนเกาะ
อ่า โอเค
โอเคโอเค
ไหนพื้นที่ไหน อ่ะทีนี้ไอ้ก้อนพวกนี้หายากแล้ว ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเกิดที่ไหนแล้วเกิดตอนไหนด้วยแล้วมันเป็นก้อนไขมันอ่ะ
อืม อืม อืม
นึกภาพไหมมันก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในทะเล
อ๋อไปเจอนี่คือไปเจอเรือประมงไปเจอดื้อๆอย่างนี้เลย
เรือประมงก็จะไปเจอตามชายฝั่ง
อ๋อแบบเกยตื้นลอย
ไปก้อนเนี่ยไปเกยลอยแล้ว
เหมือนลูกวอลเล่ไปกอยหาดเนี่ย
แล้วมันมีคือมันเนื่องจากมันเป็นก้อนไขมันมันจะมีตัวอะไรที่แบบมาต่อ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 ปะ
มันก็เขาเรียกอะไรด้วยความที่ตัวมันเองมีกลิ่นเหม็น
แล้วคนเรามันเป็นอะไรวะ
ประเด็นคือมันก็ดู
ประเด็น
ไม่คืออ่ะ
ไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่
คืออย่างนี้เผื่อท่านผู้ฟังแบบเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรก็พยายามอย่า Google ตอนกินข้าวอ่ะเอาคำนี้ดีกว่า
จริงจริงหน้าตา
อ่า
ของ ก้อนขี้วาฬในพวกนี้เนี่ยหรืออ้วกวาฬเนี่ยหน้าตามันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เราเจอเนี่ย มันดูเป็นก้อนอะไรที่เหมือนคล้ายๆหินแต่มันเป็นขี้ผึ้งหน้าตาเหมือนกินขี้ผึ้งอ่ะ
โอเค
อ่า
คืองี้ชื่อเล่นอีกอันนึงคืออัมพันทะเลนะชื่อนี้ดูดีอยู่เยอะเลย
ดูไฮโซไปเลยอ่ะ
เอออัมพันทะเลนะฮะ
ใช่เพราะว่าสีที่เราจะเจอเขาเนี่ยมันมีตั้งแต่
<laughs>
เป็นหินเลยนะ
สีขาวสีขาวมันคือเบสที่สุดของมันนะ
อืม
เหมือนปะการังเลย
เออแล้วก็แบบมีสีเหลืองสีน้ำตาลไปจนถึงสีดำ
อืม
เออ
คือสีเหลืองมันก็เหมือนเนื้องอก
เหมือนก้อนอัมพันธ์อ่ะเขาสีเหลืองพยายาม
ไม่มันไม่อัมพัน
<laughs> มันดูเหมือนอ้วกเลย <laughs> โอเค
ซึ่งพวกเนี้ยมันด้วยความที่อยู่ในทะเลเนอะมันมีการ
ครับ
เปลี่ยนแปลงทำปฏิกิริยากับด้วยสภาพอากาศด้วยน้ำทะเลด้วย
ครับ
ลมด้วยเกลือมันก็มีการ
อืม
หมักหมมทางธรรมชาติ
มาหมุนทางธรรมชาติมันก็มีการเปลี่ยนรูปเป็น คือจริงๆก้อนอำพันทะเลครับมันมีชื่อสารของมันต่างหากก็คือแอมเบียน
อืม อืม
แอมเบียนตัวเนี้ยที่เป็นตัวที่ทำให้มีกลิ่นหอม
จากเหม็นไงเป็นหอม
ตกลงมันเหม็นหรือมันหอม
มันฉุนใช่ไหม
มันฉุน
อ่าโอเค
มันเป็นแอลกอฮอล์ที่
ชุมชน
แอมเบียนเนี่ยมันเป็นสารประเภทแอลกอฮอล์ที่มันมีความสามารถในการ เก็บกลิ่นได้ดี
อย่าบอกไปทำน้ำหอมนะ
ถูก
เชี่ย
นี่แหละ เดี๋ยวผมชื่อบอกออกชื่อแบรนด์ที่เอาก้อนขี้วาฬไปใช้
ครับครับครับบอกแบรนด์ไหนครับ
เดี๋ยวค่อย
มีตัวบอกชื่อย่อก็ได้ครับ
โอ้ยมีตั้งแต่ C นะครับ
โอเค
ก็คือแบรนด์แพงๆหมดเลย
มี
อ่าฮะ
Y
โอ
Y
้
มี Y มี B
B
B ก็คือสามแบรนด์เลย
ก็คือว่าเป็นแบรนด์ระดับอินเตอร์พูดง่ายๆแบรนด์ระดับอินเตอร์ตอน
ใช่
อ่า
นี้คือเขาเขียนไว้ใน label ของน้ำหอมด้วยป่ะว่าใช้อ้วกปลาวาฬ
ใช่จะมีใช้แบบมีแจ้งไว้
ambergris ใช่ไหม
อ่
ใช่
เขาจะใช้คำว่าอมันทะเลไง
า
ambergris ดูดีเลย
โอเค
อืม
แต่จริงๆคืออ้วก
แต่จริงๆเป็นอ้วก
แต่ความน่าสนใจของตัวนี้จริงๆ จริงๆสารตัว แอมเบียนเนี่ยมันเป็นสารที่เพิ่ง
อืม
discover เขาใช้คำว่า discovery
อ่า
หรือเพิ่งค้นพบว่ามันคือสารตัวเนี้ย
อืม
แต่จริงๆคืออีเนี่ยใช้กันมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสารอะไร
ใช่ มันคือเป็นก้อนเนี้ยแต่มันคือเราไม่รู้ว่ามันคือสารอะไร
อ่า
อืม
สารตัวเนี้ยมันเพิ่งถูกค้นพบเมื่อตอนประมาณ19194 196โดยประมาณ
ก็คล้ายๆวงการสมุนไพรเนาะเหมือนเรารู้ว่าอันนี้มันยังไงเราเอามาใช้แล้วเราค่อยเทคโนโลยีการสกัดการอะไรมันค่อยๆพัฒนาตามขึ้นมาทีหลัง
ใช่ ใช้ได้เออ
แสดงว่าอีกหน่อยอาจจะมีอ้วกวาฬเทียม
เออจริงๆมี
มีแล้ว
มีแล้ว
แล้ว
มั้ง
เหรอ
แต่ว่าทำ แบบสังเคราะห์อ่ะมันทำ
ทำขนาดใหญ่ไม่ได้เยอะไม่ได้
ไม่แบบสังเคราะห์มันกลิ่นไม่ดีขนาดนั้น
เอาเหรอ
คือเรายังไม่รู้ปัจจัย
คือเรารู้ว่าสารนี้ไงแต่ทีนี้คือมันเหมือนอย่างที่เรารู้สึกว่าทำไม
อ่า
อะไรวะ salt table
อืม
table salt <laughs>
อ่า
อืม
table salt กับเกลือทะเลจริงๆอ่ะรสชาติมันต่างกันนะ
อ่า
อ่ามันมีองค์ประกอบอย่างอื่น
มันมีองค์ประกอบอ
มันมี
ื่
มันเขาเรียกว่ามันมีกลิ่นที่มีความ
น
complex
คือพูดถึงเราอยากจะได้สารสกัดเราสกัดตัวบริสุทธิ์มาแต่ตัวบริสุทธิ์ดันกลิ่นไม่เทพเท่า
อืม ก็งั้นแหละมันไม่มีอย่างอื่นด้วยอ่า
อันที่มันมีผสมเออ
นั่นแหละไอตัวเนี้ยมันถูกใช้ในกระบวนการทำน้ำหอมมาตั้งแต่ยุคสมัยอียิปต์เลยซ้ำ
อืม
ก็เหมือนพวกมาร์คพวกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แสดงว่าคนอียิปต์เขามีปลาวาฬหัวทุยอยู่แถวนั้น
มันก็
ๆไป
เกย
เก็บ
หาวาฬมาจากไหนวะ
ตื้นไง
ก้อนพวกนั้นมาจากริมทะเลไง
เกยตื้นไง
แต่อย่าลืมว่าพวกตอนนั้นมันก็มีการออกทะเลแล้วเนาะประมาณอย่างนั้น
ใช่
อ๋อเออ
อืม
จะว่าไปคือเราก็รู้สึกว่าอียิปต์นี่มันมีทางออกทะเลหรือเปล่าหรือจริงๆคือแบบมันก็
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ทะเล
คือเออ
มัน
มีเด
มันเป็นแอฟริกา
ทุกคนชอบไป associate ภาพอียิปต์เป็นทะเลทรายอะซึ่งไม่
ทะเลทราย
ทะเลมันล้อมประเทศเลย
อย่าลืมว่าแอฟริกาอียิปต์อยู่ในแอฟริกานะครับ
ปลา
อียิปต์มันอุดมสมบูรณ์ด้วย
ปลาวาฬแสดงว่า
คือจริงๆดีไม่ดีคือตอนนั้นก็ทำการค้ากับโรมันอยู่นะ
อืม
ปลาวาฬหัวทุยเนี่ยแสดงว่ามีอยู่ในน่านน้ำที่เป็นน่านน้ำที่เขตร้อนหน่อยป่ะถ้าอย่างเงี้ยหรือว่ามีทุกที่
จริงจริงๆก็ว่ายไปทั่วนะในโดยพฤติกรรมของ
อืม
ว่ายไปทั่ว
กลุ่มวาฬแล้วก็ <laughs> ในกลุ่มของวาฬแล้วก็เต่าทะเล
เป็นคนสุภาพมานี่
เพราะว่ามันเคยมีประวัติว่า อย่างเต่าทะเลเรารู้อย่างหนึ่งว่าในพื้นที่เราเจอแค่ประมาณ
อ่า
4-5 พันอะไรอย่างนี้เนอะ
ครับ
อืม
แต่โดยพฤติกรรมแล้วมันเป็นหมาจรจัดแห่งท้องทะเลอะ
อืม
เต่าเนี่ยนะ
เต่าทะเลนะ
อ๋อเหรอ
พฤติกรรมคือหมาจรจัดแห่งท้องทะเลคือมันว่ายไปเรื่อยๆอ่ะ
จังหวะเจอที่ที่ชอบ
เออ
อ๋อ
หรือมีแหล่งอาหารที่พอเพียง
อ๋อ
ต่างจากพวกแมมมอลอย่างพวกพยูนอะไรพวกเนี้ย
อันนั้นเป็นวงว่ายชัดเจน
พวกนั้นจะวงว่ายอยู่ชัดเจนจะอยู่แค่โซนที่มีอาหาร
ตามกระแสน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ออกไปเกินกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้วาฬหัวทุยนี่ก็แบบนี้เหมือนกัน
บางทีมันก็แบบไปอยู่หน้าเซเว่นนี้
อันนั้นมันหมา
ว่าวาฬหัวทุยก็คือเป็นแบบนี้กันก็คืออยู่ได้หลายที่
ใช่ก็มีโอกาสที่ จะมีจะเจอก้อนเนี้ยในหลายๆพื้นที่
ส่วนใหญ่วาฬจะค่อนข้างแบบไปทั่วเลยนี่ใช่ไหมเกือบทุก
อืม
ใช่
สายพันธุ์เลยไม่ได้อยู่เป็นแบบ
โอเค
อย่าง
คือน้ำ
ไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้น
อืม
อย่างบ้านเราที่จะเจอบูด้าอย่างผมบอกจริงมันก็เป็นแค่ความบังเอิญที่ไอ้ตรงนั้นอ่ะมีอาหารเยอะ เขาก็เลยอยู่ตรง
อืม
อืมมาเอาติ้ง
นั้น เออ
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดเมื่อตอนประมาณปลาย
อ่าอ่า
เหมือนที่เราคุยกันเรื่องวาฬเพชฌฆาต
อ่า อ่า
ว่า ช่วงปลายปีก่อนก็มาว่ายน้ำเล่นอยู่แถวภูเก็ตกระบี่
อ่า
เออ
เออเขาไปตามแบบน้ำที่ดีอาหารอร่อย
ใช่
ดนตรีไพเราะ อ่า
คือที่นี้เราสงสัยว่าแล้วมันราคาแพงขนาดนั้นจริงเหรอ
ถามว่าราคาแพงขนาดนั้นจริงไหมมันมีตรงตอนปี63เนอะที่เขาเจอแล้วเขา
เพราะมีข่าวหลายรอบแล้วแล้วทุกรอบจะต้องบอกว่าโอ้ยขายดี
เป็นล้านล้านร้อยล้านพันล้าน
อ่า
ก้อนเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นี้ขายได้2
โอ้
ล้านอะไร
จริงๆเนี่ยราคาแบบ มันมีสองแบบ
อืม
คือคนเจอเป็นคนตั้งกับคนซื้อมาเอาซื้อไป
อันนี้ก็ราคาปกติป่ะมันหมายถึงว่ามันเป็นของที่ไม่ได้ขายแบบเหมือนที่มันมี
ซึ่ง คำถาม คำถามคือ
นั่น
ที่เป็นข่าวพอเขาตั้งราคาเพื่อขาย
โอเค
อืม
หรือว่าเป็นราคาที่ถูกซื้อไปแล้ว
อ่า
เออ
อืม
แบบไหนมากกว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยตามมูลค่าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นของหายาก
อืม
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายที่ห้ามล่าวาฬแล้วในหลายประเทศ
ครับ
อืม
เออมันก็เลยมีมูลค่าสูงเพราะว่านานๆทีจะเจอเกยตื้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆ
อืม อืมอืม
แต่ถามว่า บ้านเราเจอหลายก้อนก็จริงแต่มันมีก้อนที่ขายออกไม่ออกก็มีเพราะว่าไปตั้งราคาไว้
แพงเกิน
บ้าบอ
อ่า ของพวกนี้มันเป็นของที่ มันหาได้ทั่ว ทั่วโลกที่มีหาดแล้วเจอได้เรื่อยๆ
ทั่วโลก เรื่อย
อ่าคือหมายถึงว่าถ้าคุณเก่งราคามากๆฉันก็แค่รอไปซื้อคนอื่น
การที่คุณไปตั้ง ฉันก็แค่ไปเจอไปซื้อที่อื่นที่เขามีหรือเขาเจอ
อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าถามว่าการเจอขี้วาฬเราเจอที่ไหนได้บ้างบางทีเจอที่กาตาร์ก็มี
อืม
หรือไปเจอแถบประเทศยุโรปก็มีหรือแถบแอฟริกาก็มีมันไม่ใช่แค่ว่าเจอในโซนของ
แสดงว่าเราอาจจะต้องมีคล้ายๆกับทำเนียบ
เซาท์อีสต์เอเชียอย่างเดียว
network
จริงๆมันก็มี
<laughs> สมาคมผู้ขายอ้วกปลาวาฬแห่งประเทศไทย
มันมี มันมีเอเจนซี่มันมีเอเจนซี่นะแต่วันนี้คือคนที่จะซื้อพวกนี้มันไม่ใช่คนไทย
อืม
คนที่ต้องการหัวน้ำหอมพวกนี้เอ้ยขี้วาฬพวกนี้ไปทำหัวน้ำหอมอ่ะมันก็ยังเป็นต่างประเทศทั้งนั้นเลย
อืม
คืออันนี้ถ่ายข่าวเร็วๆน่าสนใจก็คือก็มีข่าวว่ามีคนเจออ้วกวาฬในไทยแล้วคิดว่าแบบโอ้รวยแล้วด้วยนั่นก็ตั้งขายมา2 ปีแล้วก็ไม่มีใครซื้อ
อืมขายเท่าไหร่ครับมีเคน
ใช่
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกว่ากิโลแล้วแบบหลายหมื่นเลยก็คือแบบขี้หมูขี้หมาก็ได้ก้อนละเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาก็คือเขาก็บอกว่า
อืม แต่ว่าก้อนหนึ่งต้องใหญ่มากเลยนะ
จนเอาก้อนมันจะประมาณแบบ
หลายกิโลเหรอ
แมวตัวนึงอะ
ก็อย่างตอนปี63อ่ะก้อนมันขนาด30กิโลใช่ไหม
อืม
อืม
อันนั้นขายได้39ล้าน
30 กิโลเลยเหรออ
อืมื
ม
แต่อย่างของตอนก้อนที่ปี65
อืม
ขนาดมีใบรับรองจาก
อืม
มอ
อืม
มาตรวจเรียบร้อยว่าเป็นก้อนขี้วาฬแหละ
อืม
ทุกวันนี้เขายังขายไม่ออก
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยป่ะหมายถึงว่ามันเป็น
ใช่
คือเรารู้แค่
ขี้วาฬแบบไหนอะไรเงี้ย
เป็นขี้วาฬที่แบบมัน
ว่ามันเป็นไขมันอะ
อืม
มีปากหมึกแบบไหน
มันมีกินเป็นกลิ่น
ใช่คือ
เกี่ยวไหม
เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เท่าที่ดูก็คือนั่นแหละมันเป็นอาจจะเป็นจังหวะอาจจะเป็นอะไรที่ ไอบริษัททำน้ำหอมหรือวิจัยของเขาอ่ะมีสูตรในการมาดูเฉพาะว่าฉันอยากได้สเปคนี้แบบนี้
อืม ต้องการพอดีเป็นที่ต้องการ
หรือราคามันสูงไปไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือไปได้แหล่งอื่นมาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่หรือว่าจริงๆก็คือแบบเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นอาจจะสกัดได้ดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งหาซื้อก้อนดีๆแพงๆแล้ว
ใช่
แต่วาฬหัวทุยนี่คือวาฬสเปิร์มป่ะ
มาสเปิร์มครับ
โอเค
อ๋อ เออก็คือ
เพราะรู้จักวาฬที่กินวาฬจริงๆที่กินเนื้ออยู่ตัวเดียวคือวาฬสเปิร์ม
คือคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกรณีพวกอัญมณีต่างๆก็คือ แลบเนี่ย confirm ได้จริงๆว่าเป็นแร่ประเภทนั้นเป็นอ้วกวาฬจริงๆด้วยนั่นแต่มันไม่ได้
ใช่
แบบ
ไม่ใช่
บอก
สเปคลงไป
สเปคที่ต้องการ
อย่างเราเจอแร่อย่างเงี้ยแพงๆอะอ่ะหยกเป็นหยกจริงๆแต่คนเล่นหยกก็จะดูเนื้อหยก
อืม อืม แต่มัน
ดูสีดู
ลายหยก pattern อะไรอย่างเงี้ย
มันแตกไปแล้วหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เรียงตัวไม่ดี
เออหรือแบบสีเป็นหยกจริงแต่หยกแบบเล่นไม่ใช่สีตามที่ตลาดต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้อ้วกวาฬก็เท่าที่อ่านข่าว
อืม
ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่น้ำที่ต้องการอะไรเงี้ย
ก็คือ อะไรอย่างเงี้ยหรือก็คือเหมือนกับ
ขายไม่ออก
คือวงการมันเล็กมากแล้วใช้กันไม่ได้เยอะมากก็ไม่มีคือที่อ่านข่าวคือแบบพวกเซลล์ก็ไม่ได้ต้องถ่อมาเมืองไทยขนาดนั้น
ใช่
เพราะว่าที่ที่มีชายฝั่งมันก็
ที่อื่นเขาก็มีเหมือน
มีได้เรื่อย
มีหมด
กัน
แล้วถ้าโรงงานผลิตมันอยู่ยุโรปเขาก็ไปโตเตะแถวยุโรปซึ่งก็แบบมีคนขายเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยแล้วเรามีกฎหมายหรืออะไรในการห้ามส่งออก
พวกวาฬ
พวกวาฬไหม
ๆไม่มีมีแต่ห้ามล่าวาฬนะ
โอเค
โดยกฎหมายน่านน้ำ
ไม่มี ใครเก็บได้ก็เอาไปเท่าที่ดูนะไม่ได้เป็นแบบทรัพยากรธรรมชาติสมบัติชาติเลยไม่ได้เข้าเกณฑ์อะไร
อืม
จริงๆเมื่อก่อนจริงๆตัวเนี้ยในแถบเอเชียเนี่ย เราใช้ในเชิงสมุนไพรมากกว่า
อืม
อืม
เพราะว่ามันมีเอาไว้กินใช่เป็นผู้บำรุงเลือด
เอาไปกินเนี่ยเหรอ
บำรุงเลือดบำรุง
กินก้อนไขมันที่เป็นพวกวาฬ
มันจะเป็นบำรุงยังไงวะ
กำลัง
ขี้วาฬ
จริงๆด้วย
ไม่เป็นไรคือจริงๆคือแบบว่าคิดดูว่ามันมีกาแฟขี้ชะมดนะแก
เออ
แต่วัฒนธรรมเอเชียมันค่อนข้างชัดคืออะไรที่มันดูหายากอะจับแดกไว้ก่อนแล้วมันก็จะ
จะเป็นขี้
ใช่
เป็นของดีเสมอ
แม้ว่าจะเป็นขี้ก็ตาม
เหมือน feeling แบบนึกถึงกระดูกมังกรนะจริงๆมันอาจเป็นกระดูกไดโนเสาร์ก็ได้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออ
เออ
อะไรที่มันหายากมันต้องเป็นของดีการที่เรากินไปมันต้องโดบเราแน่นอน
แต่ถามว่าตัวสาร Ambien ตัวเนี้ย มันมีฤทธิ์ไหมทางยามันก็มีฤทธิ์ทางยานะ
อ๋อ
เป็น analgesic หรือเป็นกลุ่มยาแก้ปวด
อืม
โอเค
แต่ว่า
พาราเมตร4 บาท
ไม่แต่มัน
<laughs> อันนี้30 ล้าน
มีความสามารถในเรื่องของความสามารถกระตุ้นทางเพศได้ด้วย
อ่าเข้าใจ อ่ายิ่ง
เออซึ่งมัน
อันนี้นี่อยากรู้ว่าเขารู้กันได้ไงวะ
เหมาะกับผลิตภัณฑ์น้ำหอมเลย
เขาไปทดลองในแลบเนี่ยครับ
เปล่าฉีดปุ๊บแล้วแบบดูรวยก็กระตุ้นทางเพศละ
อืม
ไม่ เอา
ไม่คือมันมีคนพยายาม
ไป test
test ขนาดนั้นจริงเหรอหมาย
ฉีดหนู
ใช่ใช่
ถึงว่า
ไง
ฉีดหนูไงทดลองใน
อื ม
หนูตะเภาใช่ไหมในแลบ
เออ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าทดลองในหนูแล้ว
แรด แล้วก็กระต่าย
work แล้วคนมันจะต้องการการเพศแบบหนูอะ
ก็วิจัยโลกเรามันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอคุณก็รู้อยู่
แล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ย feeling แบบ
ไม่ไม่ใช่แต่ว่าคุณจะวิจัยอย่างนั้นไปทำไมในเมื่อคุณจะเอา
อืม อืม ไปใช้กับคน
ไอเช็คกับคนยังไงอ่ะเข้าใจใช่ไหมหมายถึงว่า
ไม่เป็นไรก็มันแค่เกิดในหนูแล้วเดี๋ยวคนก็ไป A to B to C อยู่คุณก็รู้
โอเคโอเคโอเค
เอาไปฝน
consumerism โลกนี้
เป็นแบบเดิมอีก
ผสม
ฝนผสมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเค
เออ นั่นแหละ
ไม่แล้วประเด็นคือใครจะซื้อวะ <laughs> ใครจะซื้อ
ก็เป็นน้ำหอมแพงๆก็ใช้กันมันคงมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แหละใช่ไหมเหมือนมัสเหมือน
ไม่ใครจะซื้อเนี่ยเหมือนใครจะซื้อไปเพื่อสมรรถภาพทางเพศ
ไม่แค่มันแค่เป็นการ justify การซื้อว่าแบบฉันซื้อของมีสรรพคุณ
โอเค
ถูกป่ะเหมือนเราอะไรเหมือนกาแฟถั่งเช่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่ได้ซื้อแค่กาแฟธรรมดาเว้ยมีตัวยา
โอเคโอเค โอเค
มีตัวยาบูทขึ้นมา
โอเคเป็นของยากเป็นของยาก
เอออย่างเงี้ย
โอเค
ไปที่ถังเช่าทุกวันนี้ไม่ฟ้อนในแลบได้หมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
โอเคจบข่าว
ก็น่าจะคล้ายๆกันซึ่ง ก็เป็นว่า มันก็เป็นของที่ ด้วยวิทยาการสมัยใหม่มันก็เป็นเราอธิบายได้ว่ามันคือปฏิกูลของ
มันก็ตามเชื่อมันก็คืออ้วกวาฬ
มันดู
เฮ้ยแต่ขนาด
ไอ้ขี้วาฬ
อัมพันทะเล
อะไรนะ ขนาดหอยมุกมันก็เป็นปฏิกูลเหมือนกันไม่ใช่หรอเออ
เออใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การตีค่าของ
เออหอย
ไม่เป็นไร
คนนั่นแหละ
มุกนี่มันเห็นภาพชัดนะมัน
นะ
อืม
เหมือนอ้วกวาฬเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วหอยมุกมันคือวิธีการเคลือบสิ่งแปลกปลอมของหอย
อืม ใช
อ่า
่
เออ
แต่บังเอิญว่ามันสวยไง
อืมคนก็เลยชอบ
เออ
อ้วกมันก็สวย
<laughs> แต่ออกมาใหม่ๆมันเหม็นมากเลยนะ
คือตอนที่มันแบบมันเหมือนกับมัน
เราสงสัยว่าเราสามารถจะไปลองกินได้ที่ไหน
ฮะ
30 ล้านไงเขาขายอยู่ ไปดิ
<laughs> เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วแต่ไม่แต่ว่าอ้วกอันที่มันแบบเขาเรียกอะไรมันแคลไซส์กำลังสวยๆอ่ะมันเตาะออกมามันก็เหมือนอัมพันในแบบจูราสสิกพาร์คนิดนึงเหมือนกัน
มันเป็นไขมันมันจะแข็งเหรอมีแข็ง
ไม่คือถ้า
เนี่ยมันเป็นคริสตัลนิดนึง
คือถ้าดูไม่คือเออใช่ใช่เพราะว่าถ้าพูดถึงไขมันหรือว่าเป็นคอเลสเตอรอลอะมันตัวคอเลสเตอรอลมันเป็นมันตกตะกอนเป็นคริสตัลได้ไง
อือฮึ
อ่า
ใช่มันเหมือนคริสเหมือนอัมพันจริงๆเหมือนอัมพันจริงๆ
นิ่ว
ก็คือมันนิ่วอย่างนั้นเหรอ
นิ่วไงนิ่วคอเลสเตอรอลไง
นิ่ว นิ่วคอเลสเตอรอล
ไม่แย่ลงไป
ทำไมไม่เรียกว่านิ่ววาน
เพราะมันออก
มาดูเหี้ยไง
เพราะมันออกมาแล้ว
ทางปากการ์ตูนไง
มาดูเหี้ยไง ก็เลยเรียกนี่
พูดถึงนิ่วแล้วรู้สึกว่า
เรียกอ้วกวานก็ทุเรศพอแล้วล่ะเอาจริง
<coughs> ตอนที่จินจีเอาเอ้ยจินจีเอา
อืม
เอานิ้ววัว
เอาอะไรมาล่อเหมาเหมาอะ
นิ้ววัวนิ้ววัว
ตอนนี้กำลังคิดว่าทำไมแบบ
มันคืออะไรว่า นิ่ววัว
นิ่วในถุงน้ำดีของวัว
มันเอาไว้ทำอะไรวะ
อ๋อเป็นเขาบอกว่าเป็นยายุวัฒหนึ่งในยาอายุวัฒนะ
ไอ้
มันเป็นของหายากโปรตีวอต
อันนี้คืออนิเมะเรื่อง
อันนี้ หมอยาในวังหลวงนะครับดูใน
คุซึริยะโนะฮิโตริโกโตะ
คนเรา
คนเราเนี่ยลากเข้าอนิเมะที่เพิ่งดูจบมา
มัน
เออ
จนได้
มีลัทธิ
ไม่รู้อ่ะ
กินเนื้อมะเร็งยังวะเดี๋ยวไปลอง search ดูดีกว่า anyway แต่ว่า
นั่นแหละ
ไม่ประเด็นก็คือมันก็มีมูลค่าของมันอยู่ที่คนเราจะตีมูลค่าใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่กำลังคิดว่าทำไมแบบคนไม่มีฟังก์ชันนี้บ้างวะ กินปลาทั้งก้างเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มันไปห่อ
มันก็ขายไม่ออกหรอกเพราะว่ามันก็มี
ไม่เอาไว้ขายหมายถึงว่าจะแบบจะได้ไม่ต้องเลาะก้างอ่ะกินเข้าไปเลยแล้วเคลือบแล้ว
เยอะคนเยอะ
เจ็บอ่ะ
ออกมากระตูด
เจ็บ
ไม่จริงๆจะจริง
มันเจ็บตั้งแต่ทางเข้าแล้ว
โอเคโอเค โอเคแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับโอเค
หมอวินกำลังนึกภาพแล้วเก๊กซิมอะ